ที่จริงแล้วเราไม่ต้องพยายามอะไรหรอกนะคะ สบายสบายเชื่อด้วยความตั้งใจอะค่ะ ที่คุณอยากจะมีชีวิตที่มัน abundance อุดมสมบูรณ์มั่งคั่ง เหลือเฟือ มีวิธีเดียวที่เราจะเชื่อในอนาคตที่เราใฝ่ฝันได้นะคะ คือเมื่อเรารู้สึกถึงอารมณ์ที่เกี่ยวข้องกับมัน ฟังนะ รู้สึกถึงอารมณ์ที่เกี่ยวข้องกับมันได้คำว่าคุณรู้สึกถึงอารมณ์ที่เกี่ยวข้องกับมันได้ เพราะเมื่อคุณรู้สึกถึงอารมณ์ที่เกี่ยวข้องกับมันได้ body language ร่างกายของคุณ หรือจิตใต้สำนึกของคุณนั่นเองนะคะ เวลาที่เรารู้สึก อ่ะ เรารู้สึกว่าเงินหายาก body language ในเชิงจิตวิทยาเขาเรียกว่าสภาวะแห่ง the winner อะค่ะ คุณมีสภาวะแห่ง the winner ได้ปะเพราะอะไร เราอะคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สุด ถ้าเราไม่เชื่อว่าเราอะคือคนที่เป็น the winner ร่างกายของเราจิตใต้สำนึกของเรา มันเชื่อ มันเป็นกลางผ่านความรู้สึกหรือว่า meaning ที่คุณให้คุณค่า ถ้าเรามองเห็นแต่ประสบการณ์เดิมๆอะค่ะ เพราะว่าเราสร้างชีวิตจากประสบการณ์เดิมๆ เราก็จะรู้สึกว่าฉันมันขี้แพ้ ฉันมันห่วยแตก
Oh no!
ฉัน ไม่คู่ควรกับความสำเร็จ ฉันไม่คู่ควรกับความรักดีๆ เฮ้ย เรามันก็แค่ไอ้ขี้แพ้คนหนึ่ง ความรู้สึกไงที่คุณเชื่อมโยงตัวเองกับความรู้สึก คุณคิดว่า body language ของคุณจะเป็นยังไง ไหล่ห่อคอตก ไม่มีสภาวะของเอ่อ the winner ของผู้ชนะ แต่ถ้าคุณเชื่อมโยงกับความรู้สึกที่คุณต้องการ ถ้าฉันมีเงินเหลือๆในบัญชีหนึ่งล้านบาท เฮ้ยมันอาจจะฟังแบบเว่นเวอร์นะเว้ย แต่มันคือการเหนี่ยวนำจิตใต้สำนึกของคุณ ให้ไปมีอารมณ์เชื่อมโยงกับความรู้สึกนั้น แล้วเก็บเกี่ยวความรู้สึกนั้นใช้ชีวิตด้วย Live from the M นะคะของ Neville Goddard คือใช้ชีวิตจากจุดที่คุณต้องการ ถ้าเราใช้ชีวิตเหมือนเรามีเป้าหมาย เราอยากมีเงินเดือนละหนึ่งแสนบาทสมมตินะ ไม่ต้องคิดหาเหตุผลนะ ว่าคุณจะมีได้วิธีไหน ไม่มีทางเกิดขึ้นหรอก ถ้าไปคิดเหตุผลเยอะ เพราะอะไรคะ เราดึงดูดมา อืม ถ้าเราคิดถึงเหตุผล เราไปถึงมันไม่ได้ เพราะอะไร เราฟริก มัน มันเลยโกรธไม่ได้ มันเติบโตไม่ได้อะค่ะ การเชื่อในตนเองเนี่ย คุณต้องนำพาจิตใต้สำนึกของคุณ ให้เชื่อมโยงกับความรู้สึกหรือว่าอารมณ์นั้น เช่น คุณอยากมีแฟน เป็นคนที่อบอุ่น ใจป๋า feel อายุ สี่สิบ success แต่โสด เพราะเนี้ย ถ้ามองเห็นเหตุผลคุณไปไม่ถึงค่ะ รู้สึก คุณฟังแบบนี้แล้ว คุณรู้สึกดีไหมคุณฟังแบบนี้แล้วคุณรู้สึกแบบไหน นั่นแหละ คือเครื่อง เอ่อโทโมตัส วัด คลื่นความรู้สึกความจริง ที่คุณจะนำทาง ด้วยความรู้สึกที่คุณรู้สึกว่า คุณรู้สึกดี ตามความรู้สึกตัวเองไป มันซึมตลอดนะทุกคน การที่สิ่งอะไรก็ตามที่มันบล็อก ความเชื่อด้านดีของคุณเนี่ย คุณอย่าไปดู อืม ไม่มีตรรกะเหตุผลนะคะ ความสำเร็จคือความรู้สึกดีของเรา vibration ของเราสำคัญมากกว่า เงิน คุณเข้าใจไหม เพราะ vibration เนี่ยแหละ มันคือการสะท้อนกลับมาเป็นเงิน อืมทำไว้ได้อะคุณรอดรุ่งเรือง